สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็น
พอดำหลายพูดอายุยก
วันดีนะคะแม่แม่ควานโต้งน้องไพแล้วก็พี่ควานนะคะ ก็ได้มาทำพิธีนะคะ
สาธุสาธุเด้
เอาบัวตองเข้าเรือนหออีกครั้งนะคะ
อ แต่ว่าจะนำมาเชียร์บอกว่าจาเด้อบูชาที่คุณเจ้า
ขอบุญบารมีพญาช้างนะคะ เรามาขอลูกช้างนะคะแม่แม่ขอให้สมหวังด้วยเทิน
มาสั่งทำได้เชียร์ละออเด้อได้บุญบูชา คุณเจ้าเด้อ
มาคราวนี้นะคะ
บ้าน
มันเอ้ยพอลูกพอเต่าน้ำเพิ่นเด้อ
มาขอลูกนะคะแม่แม่
เก็บเด้อทีนี้เด้อมาซ้ำ
ให้มันเด้อบัดนี้
มาขอลูกน้อยมาขอเจ้าตัวน้อยให้กับน้องบัวตอง
ซ้ำซองไว้ก็เจียละออบ้าน
ขอให้หมานๆเด้อ
โชคชัยแห่งอ้วนเมื่อวานอ้วนกว่านี้อีก
กลับขึ้นมาขึ้นเลยใช่ไหม
ไอ้อ้วนแห่ง
เรียนหลายตัว
ดู บัวตองร้องหาใคร บัวตองเรามาอยู่กับหนุ่มนะคะ ไม่คิดถึงพี่หมื่นเลย ก่อนที่เราจะพาสาวบัวตองนะคะ เข้าหาหนุ่มพันล้านนะคะ เราก็มีทำพิธีอย่างนี้นะคะแม่บอกกล่าว
ดื้อ
นี่นะคะ
การเลย ที่กดที่เจ้าดื้อคนเจ้าคนเรื่องมาซ้ำเจียล้อบ้านมาทับมาชุ่มให้บ้านเจ็บดื้อทีนี้ ตามรอบซองเราก็ติดนั่นแหละมันได้ลูกในร้าน
รอบซ้ำขอให้หมานๆนะคะแม่
ได้บุญบูชาเออจะที่ไปทางจะ หกจานให้บ้านเจ็บดื้อจะรอดปลอดภัย ดื้อจ้า คนเจ้าได้บุญบูชา พันล้านแล้วก็เจ็บบ้าน บัวตองเด้อเจียดอเด้อ เงินยา เอาตาเอ้ยหุบตาเด้อเราเมียเฮ้ย
หนุ่มของเราก็
เจ้าแล้วทำพันล้านแล้วน้องบัวตอง
มันหมานตองเลย
สมบูรณ์มากนะคะ
ก็เจียอ
ทำง่ายๆทำง่ายๆ
แม่อ้วน
บ้านเด้อ
ท่าน
นะคะ
ตัวใหญ่ง่ายๆก็ได้
มีบ่อน้ำมันไหลนิดหน่อยนะคะแม่
ประตูเปิดทางลูกให้หลานเด้อ
จามยะเตตาเอ้ย
ทำง่ายๆ ขึ้นง่ายๆได้เลยเอา
ขอให้ผสมง่ายๆ ขอให้ได้เจ้าตัวเล็กนะรอบนี้ขอให้หมานๆเด้อพันล้าน
นั่นแหละแต่ละบัดนี้เอา มาแล้วติดแล้วมันเลยเอาตัวใหญ่ง่ายๆก็ได้ติดเดี๋ยวมาเส้นหัวหมูให้
นี่นะคะ
หลายหมูเลยเอา
มันยากเนาะลูกหลาน
ถ้าเกิดหมานนะคะ จะได้กินหัวหมูหัว
เส้นหัวหมูถามเขาเลยถามว่า
ลูกหลานน่ะเนาะบ่ยากเนาะ
ใหญ่ๆนะคะแม่ นะคะ
ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
แต่สู้แต่หมานมาบ่ย่านดอกเอา
ถ้าบัวตองหมานเราจะมาทำพิธีเส้นหัวหมูให้3หัวเลยนะคะ
เอา
ขอให้หมานหมาน บัวตองเป็นยังไง บัวตอง ให้ตั้งใจให้ทำภารกิจง่ายๆนะคะ
ใครก็
บัวตองคนเก่งของพ่อโต้งขอให้หมานๆเด้อ ดูหันบั้นท้ายให้หนุ่มเลยนะคะแม่
เดี๋ยวบริงานยังเนาะ
หนุ่มพันล้านของเรานะคะแม่ขาที่5ก็เริ่มโผล่แล้วนะคะส่วนบัวตองของเราโอ้ย ดูนะคะ
ของกิน
หันบั้นท้ายให้เลย
เขาจะ
บัวตองตั้งใจทำภารกิจขอให้หมานๆเด้อบัวตองความหวังอยู่ที่บัวตองนะคะ
เมียออกดีๆ
ฉี่ลาดแล้ว หนุ่มจะมาปวดฉี่แล้ว <laughs> ทำธุระก่อนเลยนะคะ แม่แม่บัวตองแม่แม่จะเข้ามาเป็นกำลังใจให้บัวตองเยอะๆอยากให้บัวตองมีเจ้าตัวเล็กเหมือนคนอื่นเขานะคะดูโอ้หนุ่มหล่อของเราก็พร้อมมากเลยนะคะแม่แม่มีขาที่5ออกมาเลยโอ้เดินหาสาวริ้วริ้วริ้วเลยนะคะแม่แม่ โอ้รู้งานจริงๆนะคะแม่แม่ดูบัวตอง เหมือนเขาจำได้นะคะแม่แม่บัวตองอะ หนุ่มหล่อของเราอ้วนใหญ่มากนะคะแม่แม่ เนื้อหนัง เท่ากับช้างเพศเมียเลยอ้วนมากนะคะ บัวตองจำได้ไหมนะ ทำอะไร <laughs> ดูนะคะ หนุ่มหล่อของเรากินมูลบัวตองนะคะแม่แม่ อ๋อ ถอยถอยอย่ากินอย่ากิน ป้าป้า โอ้ สงสัยหลงรักบัวตองของเราซะแล้วนะคะ กินมูลบัวตองด้วย บัวตองของเราก็หันบั้นท้ายให้อีกแล้ว สนใจบัวตองไหม บัวตองของเราก็เหมือนรู้นะคะแม่ๆ ถอยหลังยกขาให้เลยนะคะ ฝั่งเพศผู้ก็รู้งานนะคะแม่ๆ โอ้ สัมผัสขาที่ 5 ของหนุ่มแล้ว ก่อนที่เราจะให้ทั้งสองนะคะแม่ๆ ผสมพันธุ์นะคะ เราก็ให้เขาแสดงความรักกันก่อนนะคะแม่ๆ แต่รู้สึกว่าช้างเพศผู้พร้อมมากนะคะแม่ๆ มีขาที่ 5 โชว์ด้วย
จับเลยสิ เอาจับเลย มันดีดขาไว้ เออจับเลย